สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของน้ำเอก Snap นะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะหวังว่าทุกคนจะได้สาระไม่มากก็น้อยหรือไม่ได้เลยไปจากคลิปนี้นะครับวันนี้ครับผมมีเจ้านี่อยู่ในมือครับนี่ Google Pixel 6 ครับผมนี่ผมมีเจ้า Google Pixel 6 อยู่ในมือนะครับก็แน่นอนครับเราเป็นช่องเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับกล้องนะครับผมไม่ได้มารีวิวเจ้าโทรศัพท์ Google Pixel เครื่องนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ครับผมมีโจทย์อยู่ว่าผมจะลองเอาเจ้า Google Pixel เครื่องนี้นะครับออกไปถ่ายรถดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับโจทย์ก็คือขี้เกียจพกกล้องใหญ่นะครับก็เลยจะลองดูซิว่าโทรศัพท์มือถือสมัยนี้นะครับแล้วอย่าง Google Pixel 6 เนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่เคลมว่ากล้องดีมากๆนะครับแล้วก็มีขนาดเซ็นเซอร์ที่มันใหญ่ขึ้นมากว่า Google Pixel รุ่นก่อนหน้านี้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ลองไปดูกันครับว่าถ้าผมเอา Google Pixel ไปถ่ายรถนะครับโดยผมจะใช้อย่างเต็มรูปแบบครับทั้งเลนส์ Ultra Wide เลนส์ Wide นะครับแล้วก็ซูมแบบดิจิตอลด้วยนะครับลองดูซิว่ามันพอจะทดแทนกล้องแบบว่า DSLR หรือว่า mirrorless ตัวเล็กๆได้หรือเปล่านะครับลองไปดูกันว่า Google Pixel เครื่องเล็กๆเครื่องนี้ครับจะทำได้สักแค่ไหนครับเดี๋ยวเก็บมาฝากทั้งไฟล์ที่เป็นไฟล์ดิบที่ยังไม่ได้ปรุงแต่งแล้วก็ไฟล์ที่ผมทำเสร็จแล้วด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราออกไปถ่ายกันเลยเดี๋ยววันนี้เอา Civic Coupe ออกไปถ่ายกันครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ารูปจะเป็นยังไงไปลุย
ยังไม่ทันได้ location เลยนะครับ ดูเข็มน้ำมันนะครับ น่าจะไปไม่ถึง location นะครับ เดี๋ยว เติมน้ำมันก่อนนะ ไม่งั้นไม่น่าถึงไหนแน่ๆเลย รอแป๊บนึงครับ
นี่ก็เป็น location แรกที่ตอนแรกผมคิดจะมาถ่ายนะครับแต่ว่าพอดูจากพื้นแล้วครับเห็นไหมนี่พื้นมันไม่สวยเลยครับ ซึ่งพอถ้าผมเอาไปแต่งรูปต่อเนี่ยดึง clarity ดึง texture เนี่ย มันน่าจะทำให้ภาพเละนะครับดูจากพื้นแล้วไม่โอเคนะ ไปหา location ถัดไปกันครับ โอเคครับก็กำลังกลับแล้วนะครับคือต้องบอกว่า location เนี่ยหายากมากนะครับแล้วก็ ขับไปขับมาครับได้ไปถ่ายในอนุสรณ์สถานแห่งชาติซะงั้นครับ คือมันไม่มีที่เลยจริงๆนะครับวันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นอุปสรรคมากๆเลยนะครับ คือมันเป็นตอนบ่ายๆเที่ยงๆครับแดดมันค่อนข้างจะแข็งมากๆนะครับก็เลย อาจจะได้แสงไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับเท่าที่ผมดูนะ ส่วนตัวเท่าที่ดูไฟล์ดิบแล้วผมว่ามันก็ค่อนข้างสวยเลยนะคือผมถ่ายมาเป็น RAW นะครับก็ สวยใช้ได้เลยนะดูในจอโทรศัพท์อะจอมันสวยแต่ว่า ไม่รู้ว่าพอไปดูของจริงจะเป็นยังไงนะครับนะอ่ะโอเคผมกลับไปทำไฟล์ก่อนแล้วเดี๋ยวลองไปดูรูปกันเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมกลับมานะครับ ก็มาทำไฟล์ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ อันนี้คือไฟล์ RAW ของ Google Pixel 6 นะครับ ให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะใน Lightroom นะครับ คือต้องบอกว่าผมเนี่ย ที่แรกผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะครับ เพราะว่าคือด้วยความที่ผมลองมาเยอะหลายรุ่นนะครับ แล้วก็ไฟล์ RAW ของโทรศัพท์มือถือส่วนใหญ่เนี่ย คือมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะไม่ได้ดีถึงขั้นที่จะดึงอะไรได้มากมายนะครับ แต่ว่าไฟล์ของ Pixel 6 เนี่ยทำผมเซอร์ไพรส์มากๆครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูรูปนี้ครับ อ่ะ นี่คือไฟล์ RAW ของ Pixel 6 นะครับ นี่เมื่อกี้ผมดึงไปแล้วนะ ขวามือที่เห็นนะครับ เดี๋ยวผม reset ให้ดูก่อน ดูครับเพื่อนๆ อันนี้คือไฟล์ RAW ของมันนะ แล้วพอผมดึงขึ้นมานะครับ คือ detail เนี่ยดีมากเลยนะครับ อันนี้กล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ เนี่ยคือโหดมากอะครับ แล้วก็ถึงผมจะดันค่า Clarity เพิ่มมาเนี่ยดูดิ ผมดันมาบวก 100 เลยอะมันก็ยังดูดีอะครับ ดัน texture ขึ้นมาอีกอะเห็นไหมบวก texture 100 clarity 100 เนี่ย ภาพยังไม่เละเลยนะครับ ผมว่าใช้งานได้เลยเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ดึงได้เยอะมากๆนะครับอ่ะอย่างรูปนี้ครับนี่ พอทำเสร็จแล้วคือสวยเลยนะ ผมว่าดูดีเลยอะอันนี้คือเดิมๆครับ แล้วพอผมทำปุ๊บ ดูครับ นี่ครับมันดึงได้ขนาดนี้นะครับ กล้องโทรศัพท์มือถือไฟล์ RAW ดูดิ ดึง texture ดึง clarity ขนาดนี้นะครับอ่ะยังแบบว่าออกมาแบบคมๆเลยครับ อารมณ์เหมือนกล้อง DSLR บวกกับเลนส์ kit นะครับผมทำได้ขนาดนั้นเลยนะ คือไม่คิดว่ามันจะสามารถดึงได้เยอะนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะได้ประมาณสัก texture 10 clarity 10 DH บวก 10 20 อะไรเล็กๆน้อยๆ ปรับShadow Highlight ได้บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าดึงเยอะปุ๊บไฟล์ไม่ดีมันก็เริ่มแตกเริ่มเละแล้ว แต่ว่าไฟล์ RAW ของ Pixel นี่มันโอ้โห ดีแบบดีเลยครับ ดูดิ นี่เดี๋ยวดูนะ ดูครับ ดีแค่ไหน ลองดู ผมดันเข้าไปให้สดๆเลย เป็นไงครับ เป็นไง ดูดิ มันดู detail ครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ขนาดนี้นะ ขึ้นยันผิวส้มของรถนะครับ คือไม่คิดว่า detail จะดีขนาดนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวขอทำภาพให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยขึ้นให้ดู อันนี้ให้มาดูตอนก่อน process ก่อนว่าไฟล์ RAW มันขุดได้เยอะขนาดไหนนะครับ คือดีดีเลย อันนี้ดีเลย เดี๋ยวไปดูภาพเต็มกันต่อครับ แล้วพวกนี้ก็คือภาพที่ผม edit ตามใจแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าผมต้องบอกก่อนเลยว่า คืออย่างแรกผมรู้สึกโอเคกับไฟล์ RAW ของ Google Pixel 6 นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างยืดหยุ่นมากทีเดียวนะครับ คือผมสามารถ edit ได้ตามใจผมพอสมควรเลยนะครับ เรียกได้ว่า ดึงได้เยอะเลย เยอะจนโอเวอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมประทับใจก็คือระยะคูณ 2 นะครับ การซูมแบบดิจิตอลนะครับ ถึงแม้ Pixel 6 จะไม่มีเลนส์ซูม tele มาเหมือน Pixel 6 Pro นะครับ แต่ว่าการคูณด้วยระยะคูณ 2 แบบ digital zoom เนี่ยทำได้ดีนะครับ ไฟล์ detail เรียกได้ว่าไม่ได้เสียเลยนะครับ ออกมาดีเลยแหละ แต่ว่าก็น่าเสียดายครับที่ไม่มีเลนส์ tele zoom เหมือนตัว 6 Pro เนอะซึ่งถ้าใครชอบถ่ายรูปรถหรือว่าถ่ายรูปจริงๆจังๆเนี่ยผมว่าตัว 6 Pro ดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเสียใจนิดๆที่ไม่ซื้อ 6 Pro นะครับ เพราะว่ารูปส่วนใหญ่ที่ผม edit แล้วลงให้ดูนะครับ มันเป็นรูปที่มาจากการคูณ 2 แบบดิจิตอลทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าการถ่ายด้วยเลนส์วายปกติคูณ 1เนี่ย คือสัดส่วนของรูปเนี่ยมันไม่สวยนะครับ คือเรียกได้ว่าถ้าเอาไปถ่ายอย่างอื่นเนี่ยมันก็คงโอเคครับ ถ่ายจ่อๆใกล้ๆ หรือว่าถ่ายวัตถุขนาดเล็กอะไรแบบนี้นะครับ แต่พอเป็นรถแล้วเนี่ยผมต้องการระยะที่เป็นคูณ 2 มากกว่าครับ คือระยะที่ใกล้เคียงกับอารมณ์เหมือนเลนส์ fix 50 ละกันครับ มันจะได้รู้สึกว่า object เนี่ยมันจะ สัดส่วนดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องสีแสงนะครับ อันนี้ก็ท้าความไปถึง JPEG หน่อยละกันครับ คือ JPEG หลังกล้องเนี่ยออกมาสวยนะครับ AI ทำได้ดีนะครับ การจัดการกับ White Balance Shadow นู่นนี่นั่นนะครับ ก็ทำออกมาได้โอเคครับ HDR ของเขาค่อนข้างดีมากเลย คือซอฟต์แวร์ของ Google มันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็มีหลาย ๆช็อตที่ไม่โอเคเหมือนกันนะครับ แม้ว่า AI จะจัดการได้ดีนะครับ แต่พอมาซูมดูแล้วเนี่ยรายละเอียด detail ภาพมันไม่ดีนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อพิจารณานะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสมากเนี่ย แค่ทำการถ่ายเราอัพขึ้น Facebook IG เนี่ยผมว่ามันเหลือแหล่นะครับ คือเป็นโทรศัพท์รุ่นหนึ่งที่กล้องสวยมากๆเลยนะ แบบว่าไปกินข้าวถ่ายอาหารอะไรแบบนี้ครับ คือสวยเลย แล้วก็การถ่ายคนถ่าย portrait เนี่ยก็ทำได้ดีมากๆนะครับ สวยเหมือนกัน แล้วก็ด้วยความที่เซ็นเซอร์มีขนาดใหญ่ครับ การถ่ายวัตถุขนาดเล็กแบบใกล้ๆเนี่ย ก็จะเบลอละลายฉากหลังได้สวยนะครับ แต่ว่าการถ่ายรถยนต์อย่างเงี้ยครับ คือมันจำเป็นต้องมีเลนส์ tele นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีก็ต้องมานั่งซูมแบบดิจิตอลแบบนี้ครับทำให้ภาพอาจจะไม่ได้ดีเท่านะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมถ่ายมาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นการซูมแบบดิจิตอลนะครับ ผมว่ามันก็ยังโอเคครับ ให้รายละเอียด detail ที่ดีมากๆครับ แม้ว่าจะไม่มีเลนส์ tele เนาะ แต่ก็ยังดีครับ และที่สำคัญคือไฟล์ RAW เนี่ยผมไม่ได้คิดว่ามันจะยืดหยุ่นได้ขนาดนี้ แต่มันก็สามารถยืดหยุ่นได้มากเลยนะครับ ใครที่ชอบมา edit รูปทีหลังเนี่ยผมว่าคงถูกใจกับกล้อง Pixel 6 แน่ๆครับ แต่ถ้ามีงบอีกนิดนึงขยับไป 6 Pro ครับ น่าจะสนุกกว่านี้อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับที่ผมถ่ายมาให้ดูกันนะครับ อยากดูอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไปครับ ถ้าชอบก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ